สวัสดีครับ วันนี้มากินทุเรียนกันนะครับ กินไปแล้วเม็ดหนึ่งครับ แต่ลืมถ่าย ก็คิดได้เอ้ยมาถ่ายไว้ ให้เพื่อนๆได้ดูมั่งว่า คนนี้เขาไม่เคยเห็นทุเรียนเป็นยังไงนี่ โอ้โหแกะให้เห็นเห็นกันเลย เนื้อขาวอลามเอ้ยเหลืองอลามเลย นี่น่ากินปะไม่ต้องซื้อแล้วสวนตัวเองนะ นี่ กินได้แล้ว แต่ยังไม่เคยอัปเดตให้เห็นเลยว่า ตั้งแต่ที่มันเป็นดอกจนมันเป็นลูกกินได้เนี่ยมันยังไง โทษทีนะ อื้อหือ ของชอบผมเลยเนี่ย มีเปล่าทุเรียนนะพ่อ มีแค่ลูกนี้มา อืม ห้ามไปกินกับเหล้ากับเบียร์ทุเรียนอ่ะ มันเหมือนแบบเป็นของแสลงกันอ่ะ อันนี้พันกระดุม พันกระดุมจะเป็นลูกเล็กๆประมาณนี้ ใหญ่กว่านี้ไม่มากประมาณโลครึ่ง ไม่เกินไม่เกินสองโล กระดุมจะลูกไม่ใหญ่ลูกเล็กน่ารัก มันหล่นมาเมื่อวาน หมดไปหนึ่ง อือหือ เม็ดเล็กน่ารักดีจริง ไม่ต่อไป โอ้ยอร่อย อืม คนในเมืองอ่ะ เขาไม่เคยเห็น เขากินให้เขาดู ทุเรียนเป็นแบบไหน ถ้าอยากดูต้นเข้าไปดูใน คลิปอื่นนะก่อนหน้านี้ ผมไม่ได้อัปเดตหลายวันเลย กินไปละ ลูกหนึ่งกินคนเดียว ไม่พอ อือหือแบบไม่ออก โอ้ออกแล้ว เม็ดที่สาม นี่เปลือกมันเนี่ย เปลือกมัน นี่เปลือก อีกเม็ดหนึ่ง โอ้โหเม็ดสุดท้าย ไม่กล้ากินเลยกลัวหมด อืม อืม อร่อย อืม หมดเรียบร้อยไปหนึ่งลูก อืม ลูกนี้ประมาณ <coughs> เจ็ดขีดแปดขีด ไม่ไม่ใหญ่ หมด เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอ้โอ้